สวัสดีค่ะทุกคนคุณคุณน้ำฝนเองนะคะ เดี๋ยว อี พี นี้นะคะจะมาตอบปัญหานะคะสำหรับใครที่ถามเข้ามานะคะเกี่ยวกับ Instagram หรือว่า ไอ จี ของเรานะคะหลายๆคนนะคะอาจจะเผลอลบนะคะข้อมูลในใน ไอ จี หรือว่าใน Instagram ของเราไปแล้วนะคะแล้วก็ไม่สามารถกู้คืนได้หรือว่ากู้คืนไปแล้วนะคะคุณคุณน้ำฝนแต่ว่าหาคำว่าคลังไม่เจอเลยค่ะแบบเปิดเข้ามาแล้วจะเจอแบบนี้นะคะคุณคุณน้ำฝนเจอคำว่าคลังนะคะ แต่ว่าเนื้อหาไม่เจอ หรือยังไงนะคะ ให้ทุกคนเปิดมาที่ ไอ จี นะคะหรือว่า Instagram แล้วก็ไปที่ขีดสามขีดค่ะคำว่าคลังจะอยู่ด้านล่างของคำว่าตั้งค่านะคะให้ทุกคนคลิกเข้ามา นี่เขาจะบอกว่าไม่มีโพสต์ที่จัดเก็บเข้าคลังนะคะให้เลือกข้างบนคำว่าคลังโพสต์นะคะ แล้วก็คลังจัดเก็บสตอรี่นะคะให้ทุกคนทำแบบนี้นะคะถึงจะเคลื่อนคลังของเรานะคะคลังที่เราจัดเก็บไม่ว่าจะ ภาพกิจกรรมนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนคุณคุณน้ำฝนเองนะคะเดี๋ยว อี พี นี้นะคะจะมาตอบปัญหานะคะสำหรับใครที่ ถามเข้ามานะคะเกี่ยวกับ Instagram หรือว่า ไอ จี ของเรานะคะหลายๆคนนะคะอาจจะเผลอลบนะคะข้อมูลในใน ไอ จี หรือว่าใน Instagram ของเราไปแล้วนะคะแล้วก็ไม่สามารถกู้คืนได้หรือว่ากู้คืนไปแล้วนะคะคุณคุณน้ำฝนแต่ว่าหาคำว่าคลังไม่เจอเลยค่ะแบบเปิดเข้ามาแล้วจะเจอแบบนี้นะคะคุณคุณน้ำฝนเจอคำว่าคลังนะคะ แต่ว่าเนื้อหาไม่เจอ หรือยังไงนะคะ ให้ทุกคนเปิดมาที่ ไอ จี นะคะหรือว่า Instagram แล้วก็ไปที่ขีดสามขีดค่ะคำว่าคลังจะอยู่ด้านล่างของคำว่าตั้งค่านะคะให้ทุกคนคลิกเข้ามา นี่เขาจะบอกว่าไม่มีโพสต์ที่จัดเก็บเข้าคลังนะคะให้เลือกข้างบนคำว่าคลังโพสต์นะคะ แล้วก็คลังจัดเก็บสตอรี่นะคะให้ทุกคนทำแบบนี้นะคะถึงจะเคลื่อนคลังของเรานะคะคลังที่เราจัดเก็บไม่ว่าจะ ภาพกิจกรรมนะคะ ใครที่บอกว่าหาไม่เจอเลยนะคะคุณคุณน้ำฝนลองทำวิธีนี้นะคะนอกจากว่าจะไม่อยู่สตอรี่ของเราจะไม่อยู่หรือว่ารูปภาพของเราในคลังเนี่ยจะไม่อยู่ก็ต่อเมื่อเพื่อนๆคลิกเข้ามาแบบนี้แล้วก็เพื่อนๆทำการลบนะคะเพื่อนๆทำการลบนะคะถึงจะหายไปแบบถาวรก็คือไม่สามารถกู้คืนมาได้เลยนะคะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆนะคะ เข้าไปแล้วเพื่อนๆไม่ได้ทำการลบก็คือคลังสตอรี่หรือว่ารูปภาพอะไรต่างๆ ก็จะอยู่ในนี้เหมือนเดิมไม่หายไปไหนนะคะ จนกว่าเราจะไปลบเขาออกเนาะจะอยู่กับเราตั้งแต่วันแรกที่เราโพสต์จนถึงวันสุดท้าย จนแบบอยู่ไปเรื่อยๆกับคู่กับ ไอ จี ของเราไปเลย ไม่มีวันหมดอายุนะคะทุกคน ก็จะเป็นความทรงจำของเราก็คือการดูความทรงจำของเรานั่นเองนะคะสำหรับใครนะคะที่พบปัญหา เกี่ยวกับแบบนี้อยู่ที่หาคลังไม่เจอหารูปภาพไม่เจอหาการลบคลังที่การลบไม่เจอนะคะ ก็ลองทำวิธีนี้ดูนะคะ อาจจะช่วยเพื่อนๆได้นะคะ ส่วนใครทำได้ไม่ได้ยังไงก็มาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ ถ้าทำไม่ได้เดี๋ยวคุณคุณน้ำฝนจะหาแนวทางอีกแนวทางหนึ่งนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณคุณน้ำฝนด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ